สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆจาก ร้านแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์อีกแล้วนะครับ สำหรับชุดนี้ 19,900 บาทครับ เป็นเซ็ตโปรโมชั่นติดตั้งใน Isuzu D-Max เก่านะฮะตัวนี้ฮะ ลูกค้าเลือกหุ้มหนังเป็นสีฟ้าขาวครับ ไฟวงใหญ่นะครับ เลือกเป็น ice blue ฮะไฟดวงเล็กเป็นสีชมพูครับ pink color ฮะ Power นะครับ4 Channel นะครับ VR Pro ตัวนี้ประจำการขับแผงประตูและแผงหลังครับ capa สำรองไฟ 1 ล้านไมโครฮะ Power ตัวใหญ่ขับ sub 10 นิ้วฮะ 156 ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับงานจัดชุดโปรโมชั่นแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ ติดตั้ง 1 วันเสร็จนะครับ ไม่ต้องรอนานนะฮะ เราจัดชุดไว้ตามคิวเลยนะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจทักเพจมัดจำคิวได้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำคัน มาสด้าอยู่ฮะ เนี่ยมาด้าชุดโปรโมชั่นเดียวกันเลยครับ19,900ฮะ สนใจรีบทักมาเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน FC ทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ